น้องซองในนี่จะมีเลขฟันนะครับเลขฟันหมัดเดียวสามตัวแล้วก็ เลขตัวเจาะต่างๆนะครับผมนะก็จะมีรวมๆแล้วก็จะมีประมาณสี่คู่เนาะ นะครับจะมีในนี่ประมาณสี่คู่แล้วก็ ตัวฟันแล้วก็เลขสามตัวนะครับถ้าชอบเลขสามตัวก็จับไปเล่นได้เฉพาะเลขสามตัวก็ได้นะครับอ่าจับไปเล่นเฉพาะเลขสามตัวก็ได้นะครับหรือเล่นเฉพาะมัดเดียวก็ได้แต่ก็ต้องยอมรับความเสี่ยง นำเด้อพี่น้องนะครับ เลขสามตัวบ่แม่นว่าบ่ให้เล่นนะครับอ่าหรือเลขมัดเดียวบ่แม่นว่าบ่ให้เล่นนะครับเลขมัดเดียวบ่แม่นว่าบ่ให้เล่นนะครับ อ่าแต่ว่าก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนะครับอ่าผมให้อยู่นี่ผมก็เล่นคือกัน <laughs> นะครับให้อยู่นี่ผมก็เล่นคือกันนะครับเนี่ยว่าว่าแต่ผมนี่หาได้ หาได้หลายส่ำใดนะ ครับผมนะผู้ใดเข้ามาแล้วขอเก้าอี้ผู้ละหนึ่งตัวพี่น้องนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีคุณ ภูนศรีนะครับผมนะสวัสดีทุกคนเลยเนาะ นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดซองเลยนะครับเดี๋ยวเปิดซองซองนี้นะครับซองนี้ จะบ่แมน จะบ่แมนแบบ ชุดสรุปแม่พี่น้องนะครับจะมีเลขอีกคู่หนึ่งนะครับจะมีเลขอีกคู่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นสายด่วนนะครับผมขออนุญาตปล่อยให้เฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มนะทุกคนสำหรับสายด่วนเนาะผมขออนุญาตทุกๆคนเลยนะครับปล่อยให้ เฉพาะในกลุ่มนะครับ สำหรับใครที่เข้าบ่ได้นะครับสำหรับใครที่เข้ากลุ่มไม่ได้นะครับทักแชทเพจผมมาเลยนะครับผมจะไม่ทักแชทก่อนนะ ถ้าใคร โดนทักแชทก่อนแสดงว่า เพจนั่นนะครับแสดงว่าเพจนั้นนะทุกคนแสดงว่าอันนั้นคือของปลอมเด้อพี่น้องนะครับ นะขอเก้าอี้คนละหนึ่งตัวพิมพ์พร้อมมานะครับสำหรับใครที่พร้อม สำหรับใครที่พร้อมแล้วนะครับสำหรับใครที่พร้อมแล้วนะครับ พิมพ์คำว่าพร้อมเก้าอี้หนึ่งตัวมานะครับเดี๋ยวเปิด ให้เห็นกันจะจะตรงนี้เลยนะพี่น้อง <coughs> นะ นะครับอ่ะใครที่พร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมา เก้าอี้ผู้ละหนึ่งตัวนะครับ โอเคพี่น้องนะครับ หนึ่งเมษายนนะครับหนึ่งเมษาเอาเอาให้เบิ่งก่อนนะครับ เอาให้ดูก่อนนะครับ <coughs> มาพี่น้อง หนึ่งเมษายนนะครับ หนึ่งเมษายนนะครับทุกคนหนึ่งเมษายนสองห้าหกสี่นะครับ ประจำงวดนี้นะครับประจำงวดนี้มักเลขสองพี่น้องนะครับ ประจำงวดนี้มักเลขสองนะครับ ชอบเลขสองมีใครชอบเหมือนผมไหม มีไผมาคือผมบ่พี่น้องนะครับชอบเลขสองนะครับนะ หนึ่งเมษายนสองห้าหกสี่นะครับ ฟันสองนะครับถ้าใครได้สองบ่ว่าจะเป็นสอง สองหยังก็ตามนะครับพี่น้องสองหยังก็ตามนะครับสอง สองหกสองหยังติดหยังมานะครับเก็บไว้ก่อนนะครับเลขสองเก็บไว้ก่อนนะพี่น้องนะครับนะ สำหรับตัวผมนะครับมาเลขสองพี่น้องนะครับนะใครชอบบ้างพิมพ์มานะครับใครชอบบ้างพิมพ์มานะครับนะ งวดนี้นะครับฟันสองพี่น้อง นะครับสำหรับใครที่มักนะครับมักสองไล่ไม้ผมเบิ่งแน่ <laughs> นะครับ ชอบสองอะไรบ้างทุกคนนะครับ นะชอบสองอะไรบ้างพิมพ์มาหน่อยทุกคนนะครับพิมพ์มาหน่อยสองอย่างแน่นะครับมีบอมีบอนะครับ นะ อ่า นะครับอ่าตัวแรกนะครับตัวแรกนะทุกคน อ่ะ นี่นะครับทุกคน ตัวแรกเก้าสองสองเก้านะครับตัวแรกเก้าสองสองเก้านะครับ ใครหลายๆคนนะครับสำหรับใครหลายๆคนที่ติดตามผมอยู่นะครับผมนะเก้าสองผมให้ไปแล้วก่อนหน้านั้นนะครับผมนะ เก้าชอบมากๆค่ะสองเก้า เก้าสองนะครับโอ้เป๊ะเลยนะครับเป๊ะเลยนะครับสองเก้าเก้าสองผมก็มาคือกันนะครับพี่น้อง นะครับ สองเก้าเก้าสองนะครับผมนะสองเก้าเก้าสองนะครับมากเลขสองพี่น้องงวดนี้มากเลขสองนะครับใครที่ ใครที่ไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับเลื่อนผ่านได้นะครับเลื่อนผ่านได้สำหรับใครที่ชอบแคปไว้นะครับสำหรับใครที่ชอบแคปไว้เผื่อได้เลข เลขสองมานะครับเพื่อได้เลขติดเลขสองมานะครับจะได้เลือกถือนะครับว่าควรเล่นเลขใดนะครับนะก็ ตามโชคตามดวงคือกันล่ะพี่น้องเนาะนะครับ อ่า นะครับอ่าเลขต่อไปนะครับสอง สอง นะครับ สองเจ็ดนะครับทุกคน นะครับคือสองเจ็ดนะครับผมนะเก้าสองสองเจ็ดพี่น้อง เก้าสองสองเจ็ดนะครับผมนะ นะครับเก้าสองสองเจ็ดนะครับ นะโอ้มักหลายเลยนะครับ เก้าสองนะครับเก้าสองสองเก้านะครับเก้าสองสองเก้าถ้าได้เลขติด เลขสองมา เด้อพี่น้องคันได้เลขติดเลขสองมานะครับ จัดเลยพี่น้องนะครับ อ่ะต่อไปนะครับต่อไปนะ ตัวเจาะ ตัวสุดท้ายนะครับสองสี่สี่สองนะครับสองสี่สี่สองนะครับ ฟันสอง นะครับฟันสองตัวเจาะเก้าสองสองเจ็ดสองสี่นะครับเก้าสองสองเจ็ดสองสี่นะครับสำหรับเลขฟันสองนะครับผมนะ สำหรับสำหรับผู้ใดที่ติดตามผมมาโดนพี่น้องนะครับ มัดเดียวสิเป็นตัว อื่นไปบ่ได้นะครับจะเป็น สิเป็นตัวอื่นไปบ่ได้นะครับนะ จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นะครับทุกคน สิเป็นตัวใดไปบ่ได้นะครับยกเว้นตัวนี้นะครับ ยกเว้นตัวนี้พี่น้อง ผมบอกไว้โดนแล้วนะครับ <coughs> นะครับห้าเก้าเก้าห้านะครับห้าเก้าเก้าห้านะครับหมัดเดียวนะครับมักอีหลีพี่น้องอันนี้บ่ผมโมโหนะผมโมโหนะครับผมไม่รู้สำหรับทุกคนจะคิดยังไงนะครับแต่สำหรับผมนะครับ เก้าห้าห้าเก้าหมัดเดียวนะครับชอบตัวนี้ละมักตัวนี้ละพี่น้องนะครับมักตัวนี้ละ แล้วผมก็หาจังใดก็หาบ่พอหายากหาซ่าให้นะครับหาเก้าเก้า หายากอีหลีพี่น้องนะครับหาเก้าเก้าหานะครับ นะต่อไปเลขสามตัวนะทุกคนต่อไปเลขสามตัวนะครับต่อไปเลขสามตัว คือตัวนี้นะครับผมนะอ่ะใครที่เห็นแล้วแคปไว้เลยทุกคนใครที่เห็นแล้วแคปไว้เลย นะครับ ตัวแดงห้าเก้าเก้าห้านะครับใครที่เห็นแล้วแคปไว้หน่อยทุกคนใครที่เห็นแล้วแคปไว้หน่อยใครที่ไม่ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรเลื่อนผ่านได้นะครับ นะไม่ชอบไม่เป็นไรเลื่อนผ่านได้นะครับผมนะ อ่ะ เลขสามตัวแปดสองห้านะครับตัดเล่นได้ตัดนะงวดนี้ฟันสองด้วยพี่น้องงวดนี้ฟันสองนะครับเก้าสองสองเจ็ดสองสี่นะครับหมัดเดียวห้าเก้านะครับเลขสามตัวแปดสองห้านะครับใครที่เห็นแล้วแคปไว้เลยนะครับขอเพียงคำเดียวขอคำว่าขอบคุณแค่นั้นนะครับทุกคน สายด่วนมาพรุ่งนี้นะครับ สายด่วนมาพรุ่งนี้นะ สายด่วนมาพรุ่งนี้นะครับ อ่ะเฮงๆปังๆร่ำรวยไปแล้วพี่น้องนะครับคืนนี้ก็ดึกแล้วนะครับโชคดีฝันดีทุกคนนะครับปังๆเฮงๆร่ำรวยไปแล้วครับ ขอบคุณครับ